รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตอง ครูจารุพรจันทแจ่ม ครูกศนอำเภอบางมูลนาก สำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะ ครูแต๊กค่ะ ครูการติมาพรเดชผล ครูกศนตำบลห้วยร่วม อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรื่องความพอเพียง ชุมชนพอเพียง และการแก้ปัญหาชุมชนนะคะ ค่ะ ลำดับแรกเรามาเรียนรู้เรื่องความพอเพียงกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ ความเป็นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้พัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะให้ประสบนิกรชาวไทยได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิต และเพื่อคงไว้ซึ่งทฤษฎีของการพัฒนาที่ยั่งยืน ทฤษฎีนี้เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตซึ่งอยู่ระหว่างสังคมระดับท้องถิ่น และตลาดระดับสากล จุดเด่นของแนวคิดปรัชญานี้คือ แนวทางที่สมดุลโดยชาติสามารถทันสมัยและก้าวสู่ความเป็นสากลได้นะคะนักศึกษา ปรัชญาเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสแก่ชาวไทยนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา และถูกพูดถึงอย่างชัดเจนในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขวิกฤตทางการเงินในเอเชีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ ค่ะ เรามาดูความหมายปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่เป็นแนวคิดหลักการและแนวทางปฏิบัติตนของแต่ละบุคคลและองค์กรทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวนะคะ นักศึกษาระดับชุมชน ระดับประเทศ ทั้งในการพัฒนาตนและการบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ศักยภาพของตน และสภาวะแวดล้อมต่างๆ ความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนั้น โดยใช้ความรู้อย่างถูกหลักวิชาการ ความรอบคอบและระมัดระวังควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ นักศึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และร่วมมือปรองดองในสังคม ซึ่งนำไปสู่ความสามัคคี การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ได้ค่ะ เรามาดูกรอบแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักศึกษา หลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาตามหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะคะ คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง ความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ ตลอดจนใช้ความรอบคอบและคุณธรรมประกอบการวางแผนในการตัดสินใจที่จะทำการใดๆก็ตามนะคะ นักศึกษาคือมีความรู้ควบคู่คุณธรรมนะคะ ที่นักศึกษาจะได้ยินอยู่บ่อยๆครั้ง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักพิจารณาอยู่ด้วยกันห้าส่วนนะคะ ส่วนแรกกรอบแนวคิดค่ะ เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ นักศึกษา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤต เพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนาค่ะ สอง คุณลักษณะ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติตนในทุกระดับ เน้นการปฏิบัติบนทางสายกลาง และการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ นักศึกษา สาม คำนิยาม ความพอเพียงจะประกอบด้วย สาม คุณลักษณะพร้อมๆกันดังนี้นะคะ อย่างแรกเลย ความพอประมาณค่ะ ความพอประมาณ หมายถึงความพอดี ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณค่ะ ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบนะคะ นักศึกษา การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับต่อผลกระทบ ในการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงการเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกลนะคะ เงื่อนไขนะคะ การตัดสินใจดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นต้องอาศัยทั้งความรู้ควบคู่กับคุณธรรมเป็นพื้นฐาน กล่าวคือเงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรอบรู้วิชาการต่างๆนะคะ นักศึกษาก่อนที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาเพื่อเชื่อมโยง เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติค่ะ เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ต่อไปจะเป็นเงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียร และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ สุดท้ายแนวทางที่ห้านะคะ แนวทางปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับเมื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆแล้ว ผลการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้คือ การพัฒนาที่สมดุลที่ยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และก็เทคโนโลยีค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและพัฒนาคนดังนี้นะคะ นักศึกษา อย่างแรกเลย เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการขจัดความยากจนและลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ประการที่สอง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานของการสร้างพลังอำนาจของชุมชนและการพัฒนาศักยภาพให้เข้มแข็งเพื่อเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศค่ะนักศึกษา อย่างที่สาม เศรษฐกิจพอเพียงช่วยยกระดับความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัท ด้วยการสร้างข้อปฏิบัติในการทำธุรกิจ ที่เน้นผลกำไรระยะยาวในบริบทที่มีการแข่งขันนะคะนักศึกษา สี่ หลักเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการปรับปรุงมาตรฐานของธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศ ของภาครัฐนะคะ ห้า ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถนำไปเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อสถานการณ์ที่เข้ามากระทบโดยฉับพลันนะคะ เพื่อปรับปรุงนโยบายต่างๆให้เหมาะสมยิ่งและเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมการเติบโตที่เสมอภาคและยั่งยืนค่ะ ในการปลูกฝัง จิตสำนึกพอเพียงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนค่านิยมและความคิดของคนนะคะนักศึกษาเพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาคนเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้านะคะ เจ็ด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นช่วยให้มนุษย์มีความพออยู่พอกินพอใช้สามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความสุขตามอัตภาพของบุคคลแต่ละบุคคลนะคะ แปด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกับผู้อื่นตลอดจนมีเสรีภาพในสังคมได้อย่างสันติสุขไม่เบียดเบียนไม่เอารัดเอาเปรียบกันแบ่งรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตเมตตาแล้วก็มีจิตสาธารณะนะคะ เก้า ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ทำลายธรรมชาติเห็นคุณค่าและมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ สุดท้าย สิบ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้มนุษย์อยู่อย่างมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องชุมชนพอเพียงกันนะคะนักศึกษาก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายของชุมชนค่ะชุมชนหมายถึงถิ่นฐานที่อยู่ของกลุ่มคน ที่มีพื้นที่อ้างอิงได้และกลุ่มคนนี้มีการอยู่อาศัยร่วมกันนะคะมีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมีการเรียนรู้ติดต่อสื่อสารร่วมมือและพึ่งพาอาศัยกันนะคะมีวัฒนธรรมประเพณีมีภูมิปัญญาประจำถิ่นมีจิตวิญญาณและความผูกพันกับพื้นที่แห่งนั้นอยู่ภายใต้การปกครองเดียวกันนะคะนักศึกษา ค่ะเรามาดูโครงสร้างของชุมชนกันค่ะ นักศึกษารู้ไหมคะว่าโครงสร้างของชุมชนประกอบไปด้วยอะไรบ้างโครงสร้างของชุมชนประกอบด้วยสามส่วนคือ หนึ่ง กลุ่มคนหมายถึงการที่คนสองคนหรือมากกว่านั้นเข้ามาติดต่อเกี่ยวข้องและมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันทางสังคมในช่วงเวลาหนึ่งด้วยความมุ่งหมายอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกันนะคะ สอง สถาบันทางสังคมเมื่อคนมาอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มแล้วและมีวิวัฒนาการไปถึงขั้นตั้งองค์กรทางสังคมแล้วก็จะมีการกำหนดแบบแผนของการปฏิบัติต่อสมาชิกในกลุ่มเพื่อให้สามารถที่จะดำเนินตามภารกิจของชุมชนไปได้นะคะนักศึกษา สาม สถานภาพและบทบาท สถานภาพหมายถึง ตำแหน่งทางสังคมของคนหรือกลุ่มคนในสังคมนะคะหรือสังคมบทบาทหมายถึงพฤติกรรมที่คนในสังคมต้องทำตามสถานภาพในกลุ่มหรือสังคมค่ะ ค่ะนักศึกษาคะเรามารู้จักกระบวนการของชุมชนกันเลยนะคะอย่างแรกเลยเราต้องมีการวิเคราะห์ชุมชนวิเคราะห์ให้เรารู้ว่าชุมชนของเรามีจุดแข็งจุดอ่อน อะไรบ้างมีทุนทางสังคมอะไรบ้างก่อนที่จะนำไปวางแผนดำเนินการอย่างอื่นนะคะ สอง การเรียนรู้และการตัดสินใจร่วมกันของคนในชุมชนนะคะ สาม การวางแผนชุมชนเราก็จะนำข้อมูลจากการวิเคราะห์ชุมชนมาวางแผนเพื่อดำเนินการ กิจกรรมต่อไปในชุมชนของเรานะคะ สี่ เมื่อวางแผนแล้วเราก็ต้องมีการดำเนินกิจกรรมในชุมชนตามแผนที่เราได้วางไว้นะคะ เมื่อดำเนินการกิจกรรมของชุมชนแล้วนักศึกษาคะเราก็ต้องมีการประเมินผล ประเมินผลการดำเนินงานของชุมชนเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราได้วิเคราะห์แล้วนำมาวางแผนนำมาปฏิบัติ ได้ผลเป็นอย่างไรเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็งยั่งยืนต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาดูองค์ประกอบของการขับเคลื่อนชุมชนนะคะ องค์ประกอบของการขับเคลื่อนชุมชนก็จะประกอบด้วยโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมของชุมชนนะคะ ความคิดพื้นฐานของประชาชนในชุมชนนั้นๆ สาม บรรทัดฐานของคนในชุมชน และ สี่ วิถีประชาธิปไตยของคนในชุมชนนั้นค่ะ ค่ะ นักศึกษาคะ เรามาเรียนรู้การบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ การบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ การรู้จักบริหารจัดการและดำเนินงานชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นักศึกษา เพื่อให้เป็นชุมชนพอเพียง บุคคลในชุมชนสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันจัดการกับปัญหาของชุมชนค่ะ รู้จักพึ่งพาตนเอง และคนในชุมชนใช้ชีวิตด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน อันเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่จะนำไปสู่การจัดการชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ นักศึกษา ค่ะ ต่อไปนักศึกษามาเรียนรู้เรื่องปัญหาของชุมชนกับคุณครูการติมาพรกันต่อเลยนะคะ
ค่ะมาพบกับครูแต๊กนะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาชุมชนนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าการแก้ปัญหาชุมชนเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเขาบอกว่าการแก้ปัญหาชุมชนนะคะโดยโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะก็คือพื้นฐานเนี่ยก็คือการพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะคะให้เราพึ่งพาตนเองได้นะคะอย่างที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่าเป็นสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมคะก็คือมี ความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะภายใต้ สองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ต่อมานะคะจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาชุมชนนะคะ นะคะปัญหาชุมชนนะคะแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีปัญหาแต่ละที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ละชุมชนเนี่ยปัญหาก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็จะขึ้นอยู่กับบริบทของชุมชนนั้นๆนะคะเรามาดูปัญหาแรกนะคะเกี่ยวกับปัญหาด้านการศึกษานะคะเช่นนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับผู้ไม่รู้หนังสือในชุมชนนะคะว่าชุมชนเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่านะคะเกี่ยวกับ ผู้ไม่รู้หนังสือก็คือผู้ที่ไม่สามารถอ่านหนังสือออกไม่สามารถเขียนหนังสือได้นะคะรวมไปถึง ปัญหาของการเข้าถึงระบบการศึกษานะคะในชุมชนนะคะมีมีไหมประชาชนที่อยู่ในชุมชนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงการศึกษานะคะแล้วก็รวมไปถึงเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะซึ่งส่วนมากเนี่ยในชุมชนของเราก็จะมีแหล่งเรียนรู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางทีอาจจะขาดการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งทำให้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเราเนี่ยกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมือนไม่มีคนมาใช้งานหรือว่ามา เรียนรู้นะคะ มาดูปัญหาที่สองนะคะปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพอนามัยนะคะปัจจุบันนะคะตอนนี้นะคะเราพบปัญหาอะไรคะปัจจุบันก็คือ ในทั่วโลกเราเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะซึ่งปัญหานี้เป็นโรคติดต่อนะคะซึ่งยังปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอัตราผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็เกี่ยวกับ โรคประจำตัวต่างๆนะคะเกี่ยวกับการตายของทารกแรกเกิดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่หรือจะเป็นเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขนะคะที่เขาจะเข้ามาช่วยจัดการในเรื่องนี้นะคะ ปัญหาที่สามนะคะปัญหาด้านสังคมนะคะ ปัญหาด้านสังคมการเมืองการปกครองนะคะก็ได้แก่เกี่ยวกับปัญหาด้านอาชญากรรมนะคะแหล่งอบายมุขนะคะแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ ปัญหาด้านอาชญากรรมการเกี่ยวกับลักเล็กขโมยน้อยในชุมชนของเรามีไหมมีปัญหาเรื่องนี้ไหมนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองนะคะก็คือเราเราไม่ควรไปก้าวล่วงความคิดของแต่ละคนเนาะเพราะว่าเขามีสิทธิที่จะ เขาที่มีสิทธิที่จะเลือกทางการเมืองนะคะว่าจะเลือกฝ่ายใดนะคะแต่เราไม่ไม่ควรไปก้าวล่วงนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในเรื่องนี้นะคะ ปัญหาด้านที่สี่นะคะจะเกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะคะและทรัพยากรธรรมชาตินะคะก็ปัญหาทางด้านนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกมลภาวะต่างๆนะคะแล้วก็การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ การการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะบางพื้นที่เนี่ยอาจจะอยู่บนภูเขานะคะก็จะมีการแบบลักลอบตัดไม้ทำลายป่าต่างๆนะคะหรือถ้าเป็นพื้นที่แถวที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยส่วนมากจะทำการเกษตรนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะบ้างเรื่องของการ เผาเขาเรียกว่าอะไรเผาฟางข้าวนะคะแล้วก็เผาอ้อยต่างๆนะคะ ปัญหาที่ห้านะคะปัญหาด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะคะ แต่ด้านนี้ก็จะเกี่ยวกับการสืบทอดอนุรักษ์ทำนุบำรุงศาสนานะคะซึ่ง ปัญหาทางด้านนี้ในประเทศไทยเราจะไม่ค่อยเกิดสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยก็จะนับถือศาสนาพุทธนะคะแล้วก็อาจจะมีศาสนาอื่นเข้ามาบ้างแต่ว่า ทุกศาสนาก็ล้วนแล้วแต่สอนให้คนเป็นคนดีนะคะเราถึงเราจึงไม่ค่อยพบปัญหาทางด้านนี้เท่าไหร่นะคะ อ่ะตอนนี้เรามารู้ละว่าปัญหาแต่ละปัญหานะคะมันมีหลายด้านเนาะ พอเราทราบปัญหาของในชุมชนเราเนี่ยว่า มันอยู่ด้านไหนนะคะเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าอย่างชุมชนเราเกิดปัญหาเรื่อง ภัยแล้งนะคะหรือหรือว่าเป็นเกี่ยวกับปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยนะคะ ปัญหาในชุมชนปัญหาถนนขรุขระต่างๆนะคะก็จะมีหลายอย่างเราก็ต้องนำมาวิเคราะห์ก่อนว่าชุมชนเราเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ เขาบอกว่าแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ให้เน้นเรื่องปัญหาเลยนะคะ ก็คืออ่าถ้าเรารู้ปัญหาแล้วเราเอาปัญหามาเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วหาวิธีการจัดการปัญหานั้นๆได้เลยนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าเน้นเรื่องอำนาจนะคะ อย่างเช่นถ้า อย่างที่บอกไปสมมุติว่าปัญหาของเราเนี่ยคือถนนขรุขระ นะคะ ไม่สามารถสัญจรได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูสิว่าใครที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ เราในชุมชนเราเองเราอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะคะ เราก็ต้องประสานไปยังหน่วยงานที่เขามีอำนาจนะคะ ที่เขาเกี่ยวข้องที่จะสามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะคะ แล้วก็ เน้นการพัฒนานะคะ การพัฒนานะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เน้นพลังจากภายในชุมชน เขาบอกว่าให้เน้นการพัฒนาจากตนเองนะคะ ให้เราตัดสินใจที่จะ พัฒนาก่อนเราไม่สามารถที่จะไป ไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะคะ เขาหมายถึงว่า ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงที่คนอื่นให้พัฒนาจากตนเองก่อนเลย แล้วก็เริ่มพัฒนาตรงนี้ได้เลยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ มาดูในเรื่องของการจัดทำแผนชุมชนนะคะ ในการจัดทำแผนชุมชนนะคะ เขาบอกว่าการแก้ปัญหาชุมชนเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นขั้นตอนเนาะต้องมีรูปแบบที่ชัดเจนนะคะ มีขั้นตอนนะคะ แล้วก็ เป็นการ เราอาจจะมีเอาใช้เครือข่ายมามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ก็คือส่วนมากแล้วเนี่ย เราจะวิเคราะห์ปัญหาออกมาก่อนนะคะ ว่าในชุมชนเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านไหนนะคะ แล้วก็ อาจจะมารวมตัวกันเดือนละครั้งก็คือเขาเรียกว่าประชาคมนะคะ ในชุมชนเราเนี่ยอาจจะประชาคมแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะมาคุยกันว่า เกิดปัญหาตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนเกิดปัญหาเหมือนกันไหมพอเราวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยพอเราเกิดปัญหาตรงนี้ปุ๊บนะคะแล้วก็มานำมา ร่วมกันพิจารณาต่อว่าเราจะแก้ไขได้ด้วยตนเองไหมอย่างเช่นถ้าปัญหาเล็กๆนะคะ ปัญหาเล็กๆที่เกิดจากคนในชุมชนเองนะคะถ้าเราสามารถช่วยกันแก้ไขในชุมชนเองได้เนี่ยก็ให้ให้แก้ไขได้เลยนะคะแต่บางปัญหาอย่างเช่นถ้าเป็นอุทกภัยนะคะภัยจากน้ำท่วมอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเองได้เนาะแล้วก็ต้องอาศัยเครือข่ายหรือว่าหน่วยงานรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็พอเราวางแผนเสร็จปุ๊บเราประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขามาช่วยเหลือแล้วเนี่ย ต่อไปก็จัดลำดับขั้นวางแนวทางแก้ไขเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะเราได้เราได้แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไรนะคะแล้วก็เราจะดำเนินการอย่างไรนะคะให้ใครมาช่วยเหลือให้เครือข่ายไหนมาช่วยในส่วนไหนนะคะแล้วก็ลำดับถัดไปลำดับถัดไปก็ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนนะคะพอ เราดำเนินการวางแผนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีการประชาอาจจะมีการประชาคมอีกรอบนึงเพื่อที่จะ เห็นชอบแผนนี้ไหม ว่าจะร่วมกันพัฒนาในแนวทางแบบนี้โอเคหรือเปล่านะคะก็ถ้าเสร็จแล้วปุ๊บก็ดำเนินการได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็มาติดตามผลกันดูว่า จากที่การที่เราทำตามแผนแล้วเนี่ย มันประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะคะ อ่าเขาบอกว่าองค์ความรู้ในการจัดทำแผนชุมชนนะคะก็จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัญหาชุมชนอย่างที่ที่กล่าวไปแล้วนะคะเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยของคนในชุมชนเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็จะเกี่ยวกับการ ทักษะในการพัฒนาชุมชนเนี่ยทุกคนจะต้องมีทักษะในการเราจะต้องรู้ก่อนว่าในชุมชนเราเนี่ย มีทรัพยากรอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปัญหาอะไรนะคะแล้วก็พลังชุมชนนะคะ กองทุนต่างๆนะคะพลังชุมชนโครงการของรัฐบาลต่างๆนะคะ มันจะช่วยผลักดันให้ปัญหานั้นที่เรากำลังจะแก้เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อแก้ปัญหาชุมชน นะคะ ก็จะเกี่ยวกับพูดถึงด้านแรกก่อนนะคะเขาบอกว่า ด้านจิตใจเนี่ยเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเขาบอกว่า ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีทัศนคติที่ดีกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเราก็จะมีจิตสำนึกที่ดีนะคะแล้วก็เราเนี่ยมีความเอื้ออาทรอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะเขาบอกว่าเริ่มจากตัวเราพัฒนาจิตใจก่อนเลยนะคะ แล้วก็ด้านสังคมนะคะเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะแล้วก็รู้รักสามัคคีนะคะสร้างความเข้มแข็งจากจากเริ่มจากตัวเองแล้วนะคะก็ไปที่ครอบครัวแล้วก็ไปสู่ที่ชุมชนค่ะ มาที่ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยอย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ที่สุด นะคะ ด้านเทคโนโลยีเนาะเขาบอกว่าให้รู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย เป็นยุคของเทคโนโลยีเนาะ เรียกว่าเป็นยุคของเทคโนโลยีได้เลยนะคะบางคนส่วนมากเนี่ยจากคนเฒ่าคนแก่แต่แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่เคยมีใครเล่นไลน์นะคะแต่เดี๋ยวนี้ อ่าก็เริ่มมีไลน์กันแทบทุกคนนะคะก็คือเราสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรมาพัฒนาชุมชนเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก ให้ได้มากที่สุดนะคะ การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็เขาบอกว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราอย่างที่บอกไปว่าเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรายึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมานำนำมาแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะอย่างเช่นถ้าบอกว่าปัญหาของชาวสวนเนี่ย ไม่มีน้ำที่จะ ทำการเกษตรนะคะเราก็ลองมาดูซิว่าเราจะสามารถใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการได้ไหมนะคะ เขาบอกว่าให้แบ่งพื้นที่นะคะหนึ่งใน สมมติว่าหนึ่งร้อยส่วนนะคะก็คือ ให้แบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบนะคะเขาบอกว่าอย่างที่เราบอกว่าเราขาดปัญหาคือภัยแล้งเราไม่มีน้ำในการใช้ทำการเกษตรใช้รดพืชผักสวนครัวของเรานะคะ เราลองดูซิว่าเราจะแบ่งพื้นที่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาขุดขุดสระหรือขุดบ่อน้ำนะคะเพื่อที่จะกักเก็บกักเก็บน้ำใน ช่วงหน้าฝนเนี่ยเอาไว้ใช้นะคะในการทำการเกษตรของเรานะคะแล้วก็ แบ่งพื้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ปลูกข้าวเพื่อที่จะ ปลูกไว้กินนะคะปลูกไว้กินเองถ้าเหลือก็ค่อยขายนะคะแล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือแบ่งพื้นที่ไว้ปลูกผักพืชผักสวนครัวทำสวน นะคะหรือเลี้ยงไก่ต่างๆเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดคือ เราก็จะปลูกไว้เพื่อ เอาไว้กินเองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเหลือก็ค่อยขายนะคะเขาบอกว่าให้เหลือไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออยู่อาศัยนะคะ อ่าก็คือถ้าเราสามารถ ทำตรงนี้ได้เนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างไปคือปัญหาภัยแล้งเนี่ย คิดว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะคะเราลองเอานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ทั้งห้าด้านที่กล่าวมาในในช่วงแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้าน ด้านสุขภาพอนามัยด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะลองมา ลองเอามาใช้ดูนะคะคิดว่าน่าจะ ได้ผลนะคะ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าอ่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในการพัฒนาชุมชนเนี่ย เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าคนในชุมชนนะคะมีความสามัคคีกันมากน้อยเพียงใดนะคะถ้าชุมชนเนี่ย ถ้าชุมชนเนี่ยมีพลังนะคะ ประสานกันจนเกิดเป็นความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะปัญหาที่มีในชุมชนเนี่ย มันก็จะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็จะพัฒนาไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลค่ะ สำหรับวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะในเรื่องของความพอเพียงชุมชนพอเพียงแล้วก็การแก้ปัญหาชุมชนนะคะนักศึกษาสามารถศึกษาข้อมูลนะคะเพิ่มเติมนะคะจากหนังสือเรียนของรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยนะคะตาม คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะคะลองสแกนเข้าไปดูนะคะแล้วก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาหลังจากได้เรียนรู้เรื่องความพอเพียง ชุมชนพอเพียง และการแก้ปัญหาชุมชน
ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage ของอ่ะและ YouTube Channel นะคะโดยพิมพ์ในช่องค้นหานะคะพิมพ์ช่องค้นหาข้างบนนะคะว่า Chalawan NFE Channel นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนในรายวิชาต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ